ไม่ได้ถ่ายวิดีโอไง
ไม่ก่อน เอาไปหอมแม่เกดใหม่ก่อนนี่แม่
ฮะ
อ่า
เกดให้ หอมแม่เกดใหม่ก่อน อืมดีใจ
โอ้ย
ดีใจ
อืม
ของขวัญ
เฮ้ยของขวัญชิ้นแรก
แกะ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 
ไม่เกตให้ไม่เกตให้
ดีใจกับหลานหลายเลย
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เบเบิลจุ๊บยังไงนะ
อะไร
เมื่อกี้เบเบิลจุ๊บยังไงนะ
อยู่ไหนวะ
อื ม
เฮ้ยกล่องดี
เออ
มามาเดี๋ยวแม่กรีดให้แม่กรีดให้
เออกล่องมันอยากให้ทุบหนูไม่เอา
แม่กรีดให้แล้วก็เบเบิลแกะ
ว้า
มือมือหลบไกลๆหลบไกล
นะ
ว้าวัวกระเด็นเลยอ่ะเมื่อกี้กำลังยิงกันเลย
เอ๊ะไม่เกตให้ไบเบิลนะของขวัญ
โอ้ยมันให้ยังมากระเดียดแล้ว
โอ้
รถโต
น่าตื่นเต้นจังเลยอ่ะเอาแกะเอาเองสิ
อ่ะเปิดเปิดเปิดเอ๊ะคืออะไรนะแม่เกดให้อ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
โอ้ มันคืออะไร
อ้าวนะ
ๆอะไรอ่ะ เปิดก่อนเปิดก่อนเพราะยังไม่เห็นเลย
เปิดออกมาเอามาโชว์ตาก่อน
จะเอาของขวัญของเล่น
อะไรเนี่ย ก็นี่ไงของขวัญนะไหนไหนอะไรอ่ะ
ดูดิดูดิ
นะ
อะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้โห
อะไรน่ะ
โอ้ ดีใจด้วย
โอ้ยดีมาก
ไหนดูหน้าสิ
ระวังหัวสีส้นนะนะหัวสีส้น
ดูหน้าสิ เอาสิเนี่ย เอาไหมเอาคุณยายเร็ว เอาคุณครับยาย เอาคุณครับยายเร็ว
เฮ้ย
ขอบคุณครับยายเร็ว
ไม่เอานะ
ขอบคุณครับยาย
หอม หอมก่อนหอมไม่เก็บ
ขอบคุณครับยาย
เดี๋ยว มาม่าธรรมดาไม่ว่ามาม่าถุงรั่วด้วยนะ
อ้าว
แม่เกดล้อเล่นลูกแม่เกดล้อเล่นอ่ะ
ขอบคุณครับยายอ้าวไปเอามาคุณแม่ไปเอามา
มีการ ไม่ เมื่อกี้ เมื่อกี้นี้เขามีการใส่หัวด้วยนะ
จะเอานี่แม่
เออ เดี๋ยวแม่เอาให้ เดี๋ยวแม่เอาให้นั่งรออยู่นี่
แม่หยิบให้แม่หยิบ
อ่าใหม่ใหม่
ว่าแล้ว
นี่ เมื่อกี้ เมื่อกี้พอเปิดออกมารู้ไหมเขาพูดว่าอะไร แปว
<laughs> มีแป๋วด้วยเหรอ โอ้ได้เยอะเลยไปเบิ้ลโอ้โห
นี่ อันสีขาวๆของแม่
มันแกะออกไปกองโฟ
ไม่เอา
เอาเอา
ไม่เอาแล้วของแม่เกดแม่เกดถือมาไม่เอาเลย
เออ
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาทีละอัน
โอ้โห
อันนี้ของแม่ อันนี้ของแม่
อ่ะแกะของแม่
อ่าของแม่เบลของแม่เบล
แกะของแม่เบลก่อนแกะ
เดี๋ยว
คุณ
แกะของแม่เบ
ครับ
ขอบคุณ
ลก่อนลูก
ไหน
ครับ
อืม
แม่เบลอยู่ไหน
อันนี้ของเล่นอันนี้ของเล่น
แม่เบลอยู่ไหน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับอ่ะ
อ๋อ
อันนี้ของเล่น
อ่ะแกะ แกะได้ไหม
แกะเลย
ใช่เปล่าดูสิ
เดี๋ยวแม่ฉีกเดี๋ยวแม่แกะตรงนี้ให้อ่ะ
เอ๊ะ
ตั้งตีนถึงมือ
แม่แมวอันนั้นอันนั้นตรงส่วน
บอลสูกูบออยาก
มาม่า
อันนั้นต้องชวนมาม่า
ได้ดอกของ ของขวัญเนี่ยนะฮะมาม่าสองซองนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แปลวพนาประเทนแปลวมาแปลวแป
ไม่
ทำไม่ว่านะทำหน้าอย่างนี้
ลว
เซ็ง
เหมือน
ฉัน
เซ็ง
ปิดไว้คือ
หน้าไม่
เลย
เก่า
ค่อยน่าเศร้า
เป็นเป็นน่าเศร้า
มันน่าเศร้า
แปลวนะ
ปิดไว้คือเก่านะ
เดี๋ยวแม่ แม่
คอยเอามือปิดไว้
ได้แล้ว
ไม่เอานะ
ฉีกเลยลูกฉีกเลยฉีกเลย
ของ ของขวัญอย่างนี้ไม่ต้องเอามาอีกนะ
เอ้าทำไมไม่ออกกันเนี่ย
นะนี่
ทำไมไม่ออก
หาซื้อ
ฉีกตรงนี้
ล่ะ
กินเองได้เหรอสัน
ฉีกตรงนี้นี่ฉีกตรงนี้
โอ้
อ๋
ยสองซองสิบบาท
อ โอ้
เอ้า
เอง
โอ้
เอ๊ะคืออะไรนะโหกล่องใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้ ยน่าสนใจจังเลยอ่ะ
กล่องใหญ่ด้วยอ่ะ
โอ้มาม่า
อ้าวทำไมมี
ตายแล้ว
มาม่า
สีแดงๆนี่ล่ะ
มาม่า
ขนมปะเนี่ย ใช่ขนมปะเนี่ย
มาม่า มาม่า
ทำไมมันสีแดงๆล่ะหมาม่าเปล่า
โอ้ยมาม่ารสต้มยำกุ้ง
เฮ้ย
อืม
ทำไมเป็นกล่องแบบนี้ล่ะ
อุ้ยมีล้อด้วย อุ้ยมีล้อด้วย
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดี
เอาสวัสดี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 
สวัสดีครับ
สวัสดี
มามามา
อ้าวหล่น
มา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 
หล่น
คิดว่าเป็นเฮียนเจากของตามสบายเลย
อ่ะเดี๋ยวแม่แกะให้แม่แกะให้เดี๋ยวแม่ฉีกให้
อืม แล้วกำลังรุ่น
ให้คนเจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คน
มามามา
ครับ
เดี๋ยวเอามือออกก่อนใจเย็นใจเย็น
มาจ้ะ
คิดว่าเป็นเฮียนเจากของ
เขาเวงขำมันอยู่เมื่อกี้
สวัสดีครับ
ของนู้นน่ะนะนักเกตมึงแกล้งหลานเอามาม่าสองซองใส่แล้วมึงแกะ
ตายหมดเลยเลยเนาะ
ดูว่ามันจะลุ้นยังไงผมแกะมาเสร็จปั๊บอยู่อย่างนี้เลย แปว
โอ้ยอะไรเนี่ยไบเบิ้ลแม่
นุ่นนุ่นพี่ดีมเอาอะไรให้ลูก
พี่ดีแม่ของขวัญด้วยขอบคุณครับก่อน
ขอบคุณครับก่อนนั่งลงนั่งลงน้องดิมนั่งลง
สวยๆ
ขอบคุณครับพี่ดีม
เมื่อนั้นแต่งบ่ได้
เออเดี๋ยว
เอาจับ เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นนี้ก่อนรุ่นนี้ก่อน
สองสามหมื่นติดต่อกันเลย
รุ่นนี้ก่อนรุ่นนี้ก่อน
เอายามาส่งเพิ่นแล้วก็
ดึงออก ดึงออกดึงอย่างนี้ดึงออก
มื่อนี้ก็
ใช่เปล่ากล่องเปล่าเปล่า โอ้โห มีด้วยอ่ะ ชอบไหม
ชอบไหมลูก
ถวายอยู่ที่ตุ้ยสองขวดน่ะ
อ่านี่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 ดู
รถอะไรอ่ะ
นี่นี่ดูดูพี่ดีม
ของพี่ดีมด้วย
กินเบียร์ไม่ได้
มาให้
อ่าวางไว้วางไว้
เอาวางไว้
เอาวางไว้อะวางไว้ เอาพี่ดีมมาของขวัญให้
นะวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อันนี้อันนี้เจอแล้วอะดูของพี่ดีมพี่ดีมเอามาให้
ของควันเมื่อกี้หมอเจอมามาสองซองหมอขวดผิดหวังเลยเหรอ
ขอบคุณครับด้วยขอบคุณครับไงครับ
หมอใส่หัวหัวคอยผิดไปคือเก่า
อะแกะ แกะ แกะสิ แกะยังไง
แย่หลานเจ้าของไง
แกะแกะแกะ
แกะอันนี้แกะอันนี้ก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวค่อยดู
อ๋อ
อันนี้วางไว้ อ่า นี่โชว์โอ
ดูไปดู
อุ้ย
้
ป้าน้องก่อนป้าป้า
อันนู้นเดี๋ยวค่อยแก่
ไปดูป้าน้องก่อน
แม่
ไปดูป้าน้องก่อน
มันเอา
มัน
เออมีท่าด้วยมีท่า
ค่าอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยข้ามเลย
ข้ามอย่างเดียวเลย
ท่าเลยนะ
ข้างบ้าน
ข้าหุ่นยนต์
เอาหุ่นยนต์มาสั่นหมอว่า
เอ อ
ทำไง ทำไงลูกทำไง
ยังไงครับ
ระวังเหยียบจานเอ้ย
ขอบคุณครับเดี๋ยวเอ้า
เสียว
อยากแต่น้ำแรงนี่แหละ
โน่นขอบคุณครับ
ขอบคุณครับป้าน้องไง
ขอบคุณค่ะน้อง
เอานี่แกะอันนี้ก่อน มีอีกต้องสามกล่องแกะแค่กล่องเดียวเหรอ
ไปไปใกล้ๆแม่
กล่องนั้น
ไปหันหน้ามาหาแม่
เฮ้ย
เดี๋ยวไปแกะ.